สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเส้นทางชีวิตที่น่าสนใจของคุณ Tarakorn Kamolprempiyakul นะคะ จากข้อเขียนบนเส้นทางแห่งการตื่นรู้ค่ะ
ครับ เป็นเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงจากคนทำโฆษณาที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะ สู่การค้นหาความหมายด้านในหรือเรื่องจิตวิญญาณ
ใช่ค่ะ เราจะมาเจาะลึกกันว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนแล้วเขานำทักษะเดิมๆมาปรับใช้กับเส้นทางใหม่นี้ยังไงบ้าง
ครับผม ถ้าดูประวัติคร่าวๆ คุณธรากรก็จบ ABAC การตลาดพื้นฐานแน่นเลยนะ แล้วก็มุ่งมั่นมาทางสายโฆษณาเต็มตัว
เริ่มจากเป็น Copywriter ที่ SC Matchbox แล้วก็ไป BBDO Bangkok ได้รางวัลระดับนานาชาติมาด้วย ก็ดูเหมือนเส้นทางอาชีพนี่รุ่งโรจน์เลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ก็มีจุดที่ทำให้เขาเริ่ม ตั้งคำถามกับงาน เหมือนที่หลายคนอาจจะเคยเจอ
จุดไหนคะ
ตอนที่เห็นรุ่นพี่ในวงการที่เก่งมากๆสำเร็จมากๆ แต่พอป่วยหนัก รางวัลเหล่านั้นมัน ดูเหมือนจะช่วยอะไรไม่ได้เลย
อืม เข้าใจเลยค่ะ คงทำให้คิดว่าที่วิ่งตามกันอยู่นี่มันคืออะไรกันแน่
ถูกต้องครับ แล้วพอดีกับช่วงนั้นเนี่ย ชีวิตส่วนตัวก็เจอเรื่องหนักๆ พร้อมกันเลย คุณแม่ก็ตรวจเจอว่าเป็นมะเร็ง
ค่ะ
ความสัมพันธ์กับภรรยาที่กำลังตั้งท้องอยู่ตอนนั้น ก็มีปัญหาอีก
โห หลายเรื่องเลยนะคะ
ครับ มันเหมือนกับว่าเครื่องมือชีวิตที่เคยมีทักษะต่างๆ ที่สะสมมา มันรับมือความทุกข์ตรงหน้าไม่ไหว
น่าสนใจตรงนี้ค่ะ คือทั้งที่ไม่ได้สนใจศาสนามาก่อนเลย แต่ทางออกที่เขานึกถึงกลับเป็นการบวช
ครับผม ตัดสินใจไปบวช 15 วัน ทั้งที่ภรรยาก็ท้องแก่ใกล้คลอดแล้วนะ
อะไรทำให้เลือกทางนั้นคะตอนนั้น
อาจจะเพราะรู้สึกว่ามันเป็นทางหนีจากความวุ่นวายใจได้ชั่วคราวมั้งครับ แต่การบวชครั้งแรกที่วัดชลประทานเนี่ยกลายเป็นจุดเปลี่ยนจริงๆ
เปลี่ยนยังไงคะ
คือได้อ่านหนังสือพุทธประวัติ ฉบับของท่านพุทธทาสแล้วเกิดความรู้สึกแบบว่าสั่นสะเทือนข้างในเลย
ค่ะ
เหมือนกับเจอลายแทงมหาสมบัติที่เรียกว่าธรรมะ แล้วก็เกิดความรู้สึกอยากจะส่งต่อสิ่งนี้มาก
พอกลับออกมาชีวิตก็เปลี่ยนเลยสิคะ กลายเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าบ้าธรรมะ
ๆ ใช่ครับ หัวเราะเบา
อ่านหนังสือธรรมะเยอะมาก ฟังเทศน์ส่งต่อให้คนรอบข้าง คือแบบเต็มที่เลย
ๆ ฟังดูดีนะคะ แต่ก็มีอีกด้านเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือมันเป็นความเข้าใจในระดับความคิด หรือที่เขาเรียกว่า knowing อะครับ รู้จำได้คิดตามได้ แต่ยังไม่ใช่จากข้างในจริง
แล้วความเข้มข้นมากๆ นี่คนรอบข้างก็อาจจะ
ๆ ใช่ครับ คนใกล้ชิดก็เริ่มกังวลนิดหน่อย ว่าเอ๊ะจะสุดโต่งไปหรือเปล่า อะไรทำนองนั้น
แล้วอะไรทำให้เขาปรับสมดุลได้คะจากจุดนั้น
จุดเปลี่ยนอีกครั้งคือการได้ฟังธรรมของหลวงพ่อประโมทปาโมชโชครับ ท่านจะเน้นเรื่องการมีสติ รู้ทันความคิดอารมณ์ตัวเอง ในชีวิตประจำวันเลย
อ๋อ ไม่ใช่แค่การไปนั่งสมาธิหลับตาหรืออ่านเยอะ
ใช่ครับ แต่คือการหันมาดูใจตัวเองจริง ๆ ตอนรถติด ตอนหงุดหงิด ตอนมีความขัดแย้งเนี่ยแหละ คือการปฏิบัติ
ๆ เข้าใจแล้วค่ะ คือเปลี่ยนจากแค่รู้หรือ knowing มาสู่การลงมือทำจริงหรือ practicing ในชีวิตประจำวัน
ถูกต้องครับ พอเริ่มฝึกแบบนี้ก็เริ่มเห็นว่าที่ผ่านมาอ่านมากไปจนฟุ้งซ่าน ก็เลยเริ่มทยอยบริจาคหนังสือธรรมะส่วนเกินออกไป
แล้วเขาก็เริ่มเปิดใจศึกษาแนวทางอื่น ๆ ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ก็ไปอ่านงานของมหายาน เซน วัชรยาน รวมถึงนักคิดตะวันตกอย่างโอโช คริสนมูรติ เอ็กฮาร์ตโทเล่ เพื่อขยายมุมมองไม่ยึดติดแค่แนวทางเดียว
การเปลี่ยนแปลงข้างในนี้ก็เริ่มส่งผลต่อเส้นทางอาชีพด้วย
ชัดเจนเลยครับ ตอนประกวด iCare Awards ของ Magnolia เขาชนะด้วยไอเดียบ้านบุญธรรม
ค่ะ แล้วก็เลยได้โอกาส
ใช่ครับ ได้โอกาสมาทำองค์กร iCare นี่เป็นเหมือนประตูบานใหม่ที่เปิดให้เขาออกจากวงการโฆษณาที่อยู่มานานเป็น 10 ปีเลยนะ มาทำงานสื่อสารเพื่อสังคมเต็มตัว
การออกจากวงการเดิมที่ก็ประสบความสำเร็จมาก ๆ เนี่ย ไม่น่าจะง่ายนะคะ
ก็คงต้องปรับตัวเยอะครับ แต่ดูเหมือนเป้าหมายในใจเขาเปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ ที่ iCare เขาก็ได้ทำโครงการ New Heart New World
อ๋อ ที่เป็นหนังสือกับคลิปสัมภาษณ์ผู้คนบนเส้นทางจิตวิญญาณ
ครับผมได้รับการตอบรับดีมาก จนทำเล่ม 3 ชื่อหัวใจตื่นรู้ ที่เขาเรียบเรียงองค์ความรู้เองเลย เหมือนทำวิทยานิพนธ์ด้านในเลย
แล้วการบวชครั้งที่สองล่ะคะ ต่างจากครั้งแรกยังไง
เหตุผลต่างกันเลยครับ ครั้งนี้บวชเพราะหมอดูทักเรื่องเคราะห์ ก็ทำเพื่อความสบายใจของภรรยาเป็นหลัก
เอาเหรอคะ หัวเราะเบา
ครับ แต่ประสบการณ์กลับลึกซึ้งกว่าเดิมมาก เพราะมีพื้นฐานความเข้าใจมีวิธีปฏิบัติอยู่แล้ว มันเลยผ่อนคลายกว่า แล้วก็เกิดภาวะพิเศษที่เขาเรียกว่า เจอใจ
ๆ เจอใจ เป็นยังไงคะ พอจะอธิบายได้ไหมคะ
คือตอนนั่งสมาธิเนี่ยเขาก็รับรู้เสียงรอบตัวปกตินะครับ เสียงพระสวด เสียงคนคุย เสียงเก้าอี้ ถ้วยชามอะไรต่างๆ
ค่ะ
แต่มันมีสภาวะที่ชัดเจนมากว่า ตัวเขาเองเป็นแค่ผู้รู้ หรือใจที่รับรู้สิ่งเหล่านั้นเฉยๆ สิ่งที่ปรากฏขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย มันแค่ถูกรู้ เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเอง
อืม
มันว่างจากความเป็นตัวเขา ว่างจากตัวตน นี่คือระดับที่เขาเรียกว่า being คือการเป็นสิ่งนั้นไปแล้ว ไม่ใช่แค่รู้จากตำรา หรือแค่ฝึกทำ
เขาเปรียบเหมือนการเรียนว่ายน้ำเลยนะคะ knowing คืออ่านคู่มือ practicing คือลงไปหัดตีขา ส่วน being คือว่ายเป็นแล้ว เป็นธรรมชาติไปเลย
ใช่ครับ ซึ่งผลของการเจอใจเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาจะหมดโกรธ หมดทุกข์ กลายเป็นผู้วิเศษอะไรนะครับ
แต่ว่า
แต่ทำให้รู้ทันอารมณ์ตัวเองได้เร็วขึ้นมาก โกรธสั้นลง วางได้เร็วขึ้น ทุกข์น้อยลง จัดการชีวิตได้ดีขึ้น
เป้าหมายในปัจจุบันของเขาก็เลยเป็นการนำประสบการณ์ตรงนี้ บวกกับทักษะการสื่อสารเดิม มาช่วยให้คนอื่นๆ ค้นพบใจของตัวเองแบบนี้บ้าง
ถูกต้องครับ passion ตอนนี้คือการสร้างสรรค์งานสื่อสารหลากหลายรูปแบบเลย ทั้งหนังสือ คลิป บอร์ดเกม เพื่อช่วยคนยุคใหม่เข้าถึงสภาวะนี้ได้ง่ายขึ้น
เห็นว่ามีวิสัยทัศน์ถึงขั้นอยากสร้าง Co-Awakening Community ด้วยนะคะ
ครับ เป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน แล้วก็เริ่มจัดเวิร์กช็อป ดูใจเรา CD on Oneness แล้วด้วย
เขาเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงที่ระดับบุคคล หรือการตื่นรู้นี่แหละ คือกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหาระดับโลกที่รากมันมาจากทัศนคติแบบเดิมๆ เรื่องการแข่งขัน ความกลัว การยึดตัวตน
ครับผม โดยสรุปแล้วเส้นทางของคุณ Tarakorn Kamolprempiyakul ก็คือภาพของการเปลี่ยนผ่านจากการหาความสำเร็จข้างนอก มาสู่การค้นพบความหมายข้างในจริง
แล้วก็นำเอาทักษะความสามารถมาใช้เพื่อเป้าหมายที่มันลึกซึ้งกว่าเดิมนะคะ
ๆ ใช่ครับ เป็นเรื่องราวที่น่าจะให้แง่คิดกับพวกเราได้นะครับ ถึงความเป็นไปได้ในการปรับเปลี่ยนเส้นทางชีวิต และการเรียนรู้ที่มันต้องผ่านการลงมือทำประสบการณ์ตรง ไม่ใช่แค่คิดคิดเอา
คุณธรากรทิ้งท้ายไว้ว่า ทุกคนมีสิทธิ์เจอใจของตัวเองได้ทั้งนั้นคำพูดนี้ก็น่าสนใจนะคะ อาจจะเปิดมุมมองให้เราลองกลับมาคิดดูว่า แล้วความเป็นไปได้นี้มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองปัญหา หรือค้นหาความหมายในชีวิตของเราเองได้ยังไงบ้าง